บุญที่ยิ่งใหญ่ ภาวนาหนทางมรรคผลนิพพาน ภาวนาคือทางมาแห่งคุณสมบัติ ความหมายและประเภทของภาวนา ภาวนาเป็นบุญอย่างหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุ10ประการ เรียกได้ว่าภาวนามัย เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าทานและศีล เพราะนำไปสู่หนทางคือมรรคผลนิพพานได้ การทำสมาธิภาวนาหมายถึงการทำจิตใจให้สงบ และทำปัญญาให้เกิดขึ้นด้วยการฝึกฝนอบรมจิต การทำสมาธิภาวนาแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนั่นก็คือ สมถภาวนา และวิปัสสนาภาวนา สมถภาวนานั้นก็คือการอบรมใจให้สงบให้หยุดนิ่งเป็นอารมณ์เดียว โดยใช้สติเป็นหลัก สำหรับวิปัสสนาภาวนาก็คือการอบรมปัญญาให้เกิดโดยการปฏิบัติธรรมะและใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะธรรมะ ทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง จนมีจิตเป็นอิสระไม่ถูกครอบงำด้วยกิเลสและความทุกข์ การทำสมาธิภาวนาเป็นเรื่องสากลที่มนุษย์ทุกชาติทุกภาษา แม้จะไม่ใช่พุทธศาสนิกชนก็สามารถปฏิบัติได้ เพื่อพัฒนาจิตใจให้มีความมั่นคง มีคุณภาพดีขึ้น ทำให้เกิดความสงบซึ่งจะมีผลให้ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข เปี่ยมด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญา นอกจากนี้แล้ว การทำสมาธิภาวนายังเป็นสุดยอดแห่งบุญเพราะสามารถนำไปสู่หนทางมรรคผลนิพพานได้โดยตรง ลำพังการทำทานและรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั้น ยังไม่เพียงพอที่จะกำจัดกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง ดังที่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดจันทสโรได้กล่าวไว้ว่า นั่งภาวนาทำใจให้หยุดให้หยุดสักกระพริบตาเดียวเท่านั้นที่สร้างโบสถ์วิหารศาลาการเปรียญสู้ไม่ได้หรอกให้ใจหยุดเป็นตัวสำคัญหยุดนี้เป็นทางมรรคผลนิพพาน พวกให้ทานรักษาศีลยังไกลกว่า หยุดนี้ใกล้นิพพานนัก การทำสมาธิภาวนาเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายเป็นการปฏิบัติตามหลักทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาโดยการฝึกให้ใจหยุดให้นิ่งอยู่ภายในกลางกายของเราอย่างต่อเนื่องในอารมณ์ที่สบายเป็นการดึงใจที่ซัดส่ายไปในอารมณ์ต่างๆในความคิดต่างๆให้มามีอารมณ์เดียว จนกระทั่งสงบนิ่งและหยุดได้ถูกส่วน ก็จะเห็นดวงประถมมรรคหรือดวงธรรม และเข้าถึงกายภายในไปตามลำดับจนเข้าถึงพระธรรมกายในที่สุด วิธีการทำสมาธิภาวนาเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายนี้ เป็นวิธีการฝึกสมาธิในพระพุทธศาสนาที่สูญหายไปเกือบ 2,000 ปี จนกระทั่งพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ค้นพบด้วยการนั่งสมาธิและได้นำมาเผยแพร่แก่ประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งมีผู้ที่สนใจปฏิบัติตามและเข้าถึงพระธรรมกายเป็นจำนวนมาก วิธีการทำสมาธิเริ่มด้วยนั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย ถ้าไม่ถนัดจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ จากนั้นเอานิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย หลับตาเบาๆ พอสบายๆ แค่ขนตาชนกัน อย่าบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะค่อยๆไป ค่อยๆลงไปจนถึงปลายนิ้วเท้า ผ่อนคลายให้หมด นั่งหน้ายิ้มยิ้มทำใจให้เบิกบาน แช่มชื่น สะอาดบริสุทธิ์ ไร้กังวลในทุกสิ่ง ให้ปล่อยให้วาง คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ แล้วค่อยๆหย่อนใจของเราเบาๆ เหมือนขนนกที่ค่อยๆหย่อนตัวลงไปสัมผัสผิวน้ำ โดยไม่ทำให้น้ำนั้นกระเพื่อม หย่อนใจไป หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แล้วนึกถึงดวงแก้วกลมใส หรือองค์พระใสๆ นึกธรรมดาสบายสบาย คล้ายกับนึกถึงสิ่งที่คุ้นเคย ด้วยใจที่เยือกเย็น นึกเล่นๆ เพลินๆ สบายๆ ให้ต่อเนื่องกัน เพื่อดึงใจของเราให้หลุดพ้นจากความคิดสับสนวุ่นวาย ถ้าใจยังสัดสายอยู่ ก็ให้ภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอรหัง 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 ให้ดังออกมาจากกลางท้องของเราอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งไม่อยากจะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนาอีก แม้ในขณะเลิกนั่งสมาธิแล้ว ก็ให้นึกถึงดวงแก้ว หรือองค์พระนี้บ่อยๆ ในทุกอิริยาบถ ในทุกกิจกรรม นั่ง นอน ยืน เดิน เข้าห้องน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ รับประทานอาหาร แต่งตัว ขับรถ นึกธรรมดาธรรมดา แต่นึกบ่อยๆ เพื่อให้ใจคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่7 ไม่ช้า ใจก็จะหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ แล้วจะมีดวงใสๆบริสุทธิ์ปรากฏขึ้นมา พร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ฝึกต่อไปให้ชำนาญ ก็จะเห็นดวงนั้นชัดใสสว่างอยู่ในกลางท้องของเรา ทั้งหลับตา ลืมตา เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย นึกให้เห็นชัดตลอดเวลาในทุกอิริยาบถ ผลแห่งสมาธิจะทำให้ชีวิตดำรงอยู่บนเส้นทางแห่งความสุข ความสำเร็จ และความไม่ประมาทได้ตลอดไป ทั้งยังจะทำให้สมาธิละเอียดอ่อนก้าวหน้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงพระธรรมกาย บุญจากการทำสมาธิภาวนาที่เราสั่งสมไว้ในชาตินี้ จะส่งผลให้บรรลุธรรมะได้โดยง่ายในชาติเบื้องหน้า และก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งจะทำให้เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลม ความมีสติปัญญาเฉียบแหลมนั้นเฉลียวฉลาดนั้น เป็นคุณสมบัติที่มนุษย์ต่างปรารถนายิ่งนัก แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังตรัสสรรเสริญว่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของคนทั้งหลาย การทำสมาธิภาวนาช่วยพลิกผันชีวิตมนุษย์ให้มีความสามารถมากขึ้น เก่งขึ้น สติปัญญาเฉียบแหลมขึ้น เฉลียวฉลาดขึ้น และมีความทรงจำดีขึ้น ได้อย่างอัศจรรย์ทันตาเห็นในชาตินี้เลยทีเดียว โดยอาศัยระยะเวลาไม่นาน ขอเพียงให้มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอ ทั้งนี้เพราะใจที่เป็นสมาธิจะผ่องใส ตั้งมั่น สงบนิ่ง ก็เหมือนน้ำที่ฝุ่นละอองตกตะกอนมีแต่ความใส ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนถูกต้องขึ้น จากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าการทำสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยพัฒนาศักยภาพของสมองให้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน และการทำกิจการงานต่างๆได้มากขึ้น ซึ่งโดยปกติแล้ว คนเราดึงเอาความสามารถที่มีอยู่ออกมาใช้ได้ไม่เกิน 10% เท่านั้น เรื่องเหล่านี้เราสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเราเอง และจากคนใกล้ชิดเมื่อลองนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอได้สักระยะหนึ่ง ก็จะพบว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน อย่างเช่น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้น ความจำดีขึ้น ผลการเรียนดีขึ้น วิธีคิดเป็นระบบขึ้น การตัดสินปัญหาต่างๆดีขึ้นเป็นต้น และถ้าเราทำสมาธิได้ดีถึงระดับเกิดแสงสว่างขึ้นในใจ ก็จะทำให้เกิดความรู้คู่กับแสงสว่าง คือทั้งรู้ทั้งเห็น ทั้งสว่างควบคู่กันไป ซึ่งจะช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆได้ตามความเป็นจริง และรู้เท่าทันกิเลส เรื่องความมีปัญญาเฉียบแหลมเฉลียวฉลาด จากการทำสมาธิภาวนานี้ พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดจันทสโร ได้เคยกล่าวไว้ว่า ถ้าว่าทำธรรมกายเป็นแล้วก็มันฉลาดกว่ามนุษย์หลายสิบเท่าเชียวนะนี่พอเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดก็ฉลาดกว่าเท่าหนึ่งแล้วสูงกว่าเท่าหนึ่งแล้ว เข้าถึงกายทิพย์ก็2เท่าแล้วกายทิพย์ละเอียดก็3เท่าแล้วกายรูปพรหม4เท่า กายรูปพรหมละเอียด5เท่า กายอรูปพรหม6เท่า กายอรูปพรหมละเอียด7เท่าเข้าถึงกายธรรมะและกายธรรมะละเอียด8-9เท่าเข้าไปแล้ว มันมีความฉลาดกว่ากันอย่างนี้นะ ความฉลาดที่เกิดขึ้นจากการทำสมาธิเป็นความฉลาดยิ่งกว่าความฉลาดที่เกิดขึ้นจากการศึกษาเล่าเรียน เพราะถ้าทำสมาธิจนกระทั่งใจ มีพลังที่ระดับหนึ่งก็จะเกิดญาณทัศนะ คือรู้แจ้งเรื่องราวของโลกและชีวิตตามความเป็นจริง และจะเกิดคุณสมบัติที่การเล่าเรียนเขียนอ่านไม่สามารถจะสอนได้ คือวิชา3วิชา8อภิญญา6และปฏิสัมภิทาญาณ4ซึ่งจะมีผลให้แสดงฤทธิ์ได้ มีหูทิพย์ตาทิพย์รู้วาระจิตผู้อื่น ระลึกชาติได้ รู้การเกิดการตายของสัตว์จนกระทั่งสามารถรู้วิธีกำจัดอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้ ดังตัวอย่างเรื่องราวของบุคคลจากพระไตรปิฎก ในอดีตกาลพระจุลปันถกได้บวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาโดยการชักชวนจากพระมหาปันถกผู้เป็นพี่ชายของตน เมื่อบวชแล้วท่านไม่สามารถจำคาถาได้เลยแม้แต่บทเดียว แม้จะใช้เวลาท่องถึง4 เดือนพระมหาปันถกเห็นว่าท่านคงไม่สามารถทำกิจของบรรพชิตได้ จึงให้ท่านออกจากวิหารไป ในขณะนั้น หมอชีวกโกมารภัจนิมนต์พระภิกษุไปรับภัตตาหารที่บ้าน พระมหาปันถกรับนิมนต์ แต่ไม่ให้พระจุลปันถกไปด้วย ทำให้พระจุลปันถก ยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากขึ้น จึงคิดจะลาสิกขาในวันถัดไป เช้าวันรุ่งขึ้นพระศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณจึงเสด็จมาห้ามและประทานโอวาทแก่พระจุลปันถกและสอนให้ท่านทำภาวนา ในที่สุดท่านก็ได้บรรลุธรรมะเป็นพระอรหันต์ เมื่อหมอชีวกได้ถวายภัตตาหารแด่พระบรมศาสดา พระองค์ไม่ทรงรับ ตรัสว่าภิกษุที่วิหารยังมีอีกหนึ่งรูปหมอชีวกจึงให้คนไปนิมนต์ แต่พระจุลปันถกเนรมิตภิกษุขึ้น 1,000 รูปคนใช้จึงกลับไปบอกหมอชีวกว่า ผมไม่รู้จักพระคุณเจ้าที่ให้ไปนิมนต์ หมอชีวกจึงให้ไปถามพระมหาจุลปันถก แต่ภิกษุทั้ง 1,000 รูปตอบพร้อมๆกันว่า เราชื่อจุลปันถก หมอชีวกจึงสั่งให้คนใช้จับที่ชายจีวรพระรูปที่ขานรับก่อน คนใช้ทำตามคำสั่ง ในขณะนั้นเอง ภิกษุที่เนรมิตทั้งหลายก็อันตรธานหายไป คนใช้จึงสามารถนิมนต์พระจุลปันถกไปได้ การทำภาวนาทำให้พระจุลปันถกเปลี่ยนแปลงจากผู้ที่ไม่สามารถจำได้แม้กระทั่งคาถาเพียงบทเดียว กลายมาเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเป็นเลิศ สามารถกำจัดอาสวะกิเลสได้และเปี่ยมไปด้วยฤทธิ์ ความสุขเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนปรารถนา แต่มีน้อยคนที่รู้ว่าความสุขคืออะไรและอยู่ที่ไหน ที่จริงแล้วความสุขมีอยู่ในตัวของเรานี่เอง และสามารถค้นพบได้ง่ายๆโดยไม่ต้องเดินทางไปหาณที่ไหน และไม่ต้องทุ่มเททรัพย์สินเงินทองอะไรไปแลกมา เพียงแค่นั่งลงแล้วหลับตาทำสมาธิภาวนา ก็จะพบกับความสุขที่ประณีตยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ซึ่งหลายๆคนที่ทำสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆได้กล่าวว่า ไม่นึกเลยว่านั่งสมาธิแล้วจะมีความสุขถึงขนาดนี้ ความสุขที่เกิดจากการทำสมาธินี้มีถึง3ชั้น คือความสุขในปัจจุบัน สุขในสัมปรายภพ และสุขอย่างยิ่งคือนิพพาน ความสุขในปัจจุบันนั่นก็คือเมื่อฝึกทำสมาธิในระดับเบื้องต้น เพียงแค่ปล่อยวางใจ ให้ผ่อนคลายจากเรื่องราวต่างๆ ก็จะทำให้ใจเป็นสุขได้ในระดับหนึ่งแล้ว และถ้าทำสมาธิภาวนาจนสามารถหยุดใจ เข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเปรียบเสมือนโรงงานผลิตความสุขแล้ว ก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงที่มนุษย์ต่างแสวงหา คือหลับก็เป็นสุข ตื่นก็เป็นสุข นั่งนอนยืนเดินก็เป็นสุข สุขโดยไม่เลือกเวลาและสถานที่ ความสุขที่แท้จริงเช่นนี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใจหยุดนิ่งเท่านั้น ตรงกับพระบาลีที่ว่า นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นนอกจากหยุดจากนิ่งไม่มี ต่อไปคือความสุขในสัมปรายภพ ผู้ที่หมั่นเจริญสมาธิภาวนาทำจิตใจให้ผ่องใสห่างไกลจากกิเลสอาสวะอยู่เสมอๆ เมื่อละจากโลกนี้ไป จะได้ไปเสวยสุขในสวรรค์ต่อไปอีก เพราะการที่เราจะไปสู่สุคติหรือทุคตินั้นขึ้นอยู่กับความใสหรือความหมองของใจเป็นหลัก ดังพระบาลีว่า จิตเตอสังกิริเถสุขติปาติคังขา เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมองสุคติเป็นที่ไป ประการต่อไปคือความสุขอย่างยิ่งคือนิพพาน การเจริญสมาธิภาวนา ยังเป็นเหตุให้สามารถหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ บรรลุถึงความสิ้นทุกข์แล้วถึงสุขที่แท้จริงในนิพพาน ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ตัวอย่างบุคคลที่บรรลุถึงความสิ้นทุกข์เข้าถึงสุขที่แท้จริงจากพระไตรปิฎก ในสมัยพุทธกาลมีพระราชากัปปินะทรงเป็นกษัตริย์แห่งนครกุกวดี ทรงมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และทรงสละราชสมบัติเสด็จออกผนวดเป็นพระภิกษุ ต่อมา บรรลุอรหัตผล ท่านได้เปล่งอุทานอยู่เนืองๆว่า อโหสุขัง อโหสุขัง โอ้สุขจริงหนอ โอ้สุขจริงหนอ ภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าพระมหากัปปินะเที่ยวเปล่งอุทานว่าสุขจริงหนอ สุขจริงหนอ คงจะคิดถึงความสุขอันเกิดจากพระราชสมบัติของตนกระมัง พระศาสดารับสั่งให้เรียกพระมหากัปปินะมา แล้วตรัสถาม พระมหากัปปินะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมทรงทราบว่า ข้าพระองค์เปล่งอุทานปรารภถึงความสุขนั้น หรือข้าพระองค์เปล่งอุทานปรารภถึงความสุขอื่น พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุตรของเราจะได้เปล่งอุทานถึงความสุขอันเกิดแต่กาม หรือความสุขอันเกิดจากราชสมบัติก็หามิได้ หากแต่ธรรมปิติได้บังเกิดขึ้นแก่บุตรของเราผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม เธอปรารภถึงอมตะมหานิพพานจึงได้เปล่งอุทานอย่างนั้น แล้วตรัสพระคาถาว่าผู้มีปิติในธรรมะมีใจผ่องใสแล้วย่อมอยู่เป็นสุข บัณฑิตย่อมยินดีในธรรมะที่พระอริยเจ้าประกาศแล้วในกาลทุกเมื่อดังนี้ ประโยชน์อื่นๆของสมาธิ การทำสมาธิภาวนาเป็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญกันมานานหลายพันปี และในปัจจุบันการทำสมาธิภาวนาก็เป็นที่สนใจการแพร่หลายทำสมาธิกันเป็นประจำและนับวันก็จะเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น ผู้ที่ทำสมาธิตั้งแต่เด็กๆแม้กระทั่งนักเรียนในโรงเรียนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยผู้คนในอาชีพต่างๆเพราะการทำสมาธินอกจากจะทำให้มีสติปัญญาเฉียบแหลมขึ้น และทำให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันที่สับสนวุ่นวายได้อย่างมีความสุขแล้ว การทำสมาธิ ยังมีประโยชน์อื่นๆอีกเช่น ทำให้สุขภาพดี ยับยั้งความเจ็บปวดจากโรคต่างๆช่วยให้นอนหลับง่ายไม่ฝันร้ายมีความมั่นคงทางอารมณ์ไม่ฉุนเฉียว มีกำลังใจและความเข้มแข็ง ที่จะเผชิญหรือเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ และช่วยชะลอความแก่เป็นต้น เมื่อเราหมั่นทำสมาธิภาวนาเป็นประจำทุกวัน ในทุกกิจกรรม อานิสงส์จากการทำสมาธิภาวนา ก็จะช่วยให้เรานั้นรอดพ้นจากเรื่องเดือดร้อน บุญจากการทำภาวนาจะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์